วัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกชกร มูลทองชุนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเพื่อนสนิทคนหนึ่งให้รู้จักนะคะ เธอชื่อว่านางสาวช่อผกามีดี ชื่อเล่นชื่อว่านิ่มค่ะ นิ่มเขาเป็นคนจังหวัดนครปฐม นิ่มเขาอยู่โรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วเขาเกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาอายุ สิบเก้า ปี นิ่มเขาชอบกินผัดกะเพรามากที่สุดค่ะ ส่วนน้ำที่เขาชอบกินเขาก็ชอบกินเป๊ปซี่ น้ำแตงโม แล้วสีที่เขาชอบนะคะ เขาชอบสีม่วง เวลาว่างนิ่มเขาก็จะชอบเล่นคอม ฟังเพลง แล้วเขาก็ชอบไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวนะคะ ที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ แล้วนิ่มเขาก็เป็นคนน่ารักค่ะ ออกแนวหวานๆ ชอบแต่งตัวหวานๆ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี เฮฮา ขำขัน มีอัธยาศัยดีกับเพื่อนนะคะ แล้วเขาก็เป็นคน เป็นคนที่เพื่อนๆรักนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นที่รักของดิฉันด้วยค่ะ นิ่มเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ